ใครที่มีปัญหาริ้วรอยหน้าผากลึกๆนะคะ ให้ก่อนอื่นเลยค่ะ เราทาครีมลงไปที่บริเวณหน้าผากนะคะ ให้ทั่วเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะทำมือเป็นตะขอแบบนี้นะคะ ใช้เทคนิค แนวนอนค่ะ ค่อยๆดันเฉียงจากคิ้วด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ทำไปเลย ยี่สิบ ครั้งค่ะ หลังจากครบ ยี่สิบ ครั้งแล้ว ทำมือเป็นตะขอเหมือนเดิมนะคะ ซิกแซกขึ้นลงค่ะ จากคิ้วฝั่งซ้ายไปคิ้วฝั่งขวานะคะ ทำไปเลย ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่านี้จะช่วยคลายนะคะ แล้วเราซิกแซกขึ้นข้างบนนะคะ ขึ้นเป็นแนวตรงค่ะ ทำไปสักสิบรอบนะคะ จะช่วยคลายหน้าผากค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จับ เนื้อที่หน้าผากเรานะคะ จับเนื้อที่คิ้วนะคะ เป็นการคลายกล้ามเนื้อที่คิ้ว หยิบจับขึ้นมาค่ะ ห้ารอบค่ะ และหลังจากนั้นก็รีดจากจมูกนะคะ ขึ้นไปค่ะ ถ่ายถ่ายยังนี่นะคะ เราจะยกหางตาหางคิ้วนะคะ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ยกหางตาหางคิ้วนะคะ ว่ามีคนสงสัยเข้ามาว่าเราใช้มือเนี่ย มันจะยกหางตาหางคิ้วได้จริงไหมนะคะ อันนี้คือท่ายกหางตาหางคิ้วใช้เทคนิคการนวดค่ะ นวดและดันยกขึ้นนะคะ ขึ้นมาถึงบริเวณแนวนี้ค่ะ เราจะใช้เทคนิคใช้มือเรานวด นะคะ นวดคิ้วยกคิ้ว คิ้วที่ตกนะคะ ช่วยแก้ปัญหาคิ้วที่ตกค่ะ แล้วเรางัดขึ้นนะคะ เรางัดขึ้นแบบนี้ค่ะ หางคิ้วที่ตกหรือหางตาที่ตกก็จะยกขึ้นนะคะ งัดไปให้สุดขมับเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็บล็อกล็อกไว้นะคะ เห็นไหมคะ ลองดูหน้าด้านตรงดูนะคะ ฝั่งนี้ก็จะลิฟต์ขึ้นนะคะ หางตาหางคิ้วฝั่งนี้จะลิฟต์